สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 26 ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะและวันนี้นะคะก็เดินทางเข้าสู่ครึ่งทางของการแข่งขันแล้ววันนี้นักกีฬาไทยของเราเนี่ยก็ลงทำการแข่งขันในรอบแรกกันเป็นส่วนมากค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นไปเชียร์กันค่ะว่านักกีฬาไทยของเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนไปติดตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่การแข่งขันแบดมินตันที่สนามเสนายันสปอร์ตคอมเพล็กซ์ภายในสนามเสนายันค่ะที่กำลังชมเป็นการแข่งขันแบดมินตันประเภทชายคู่รอบแรกไทยส่งปฏิพัฒน์ฉลาดแฉลมลงคู่กับนิพัฒน์พลพวงพั่วเพชรสวมเสื้อสีแดงค่ะพบกับสราวุธพรำที่จับคู่กับยงวันนาคชีพจากกัมพูชาซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่า2มือตบลูกขนไก่ไทยทำผลงานได้ดีกว่าผิดพลาดน้อยกว่าค่ะเป็นฝ่ายชนะคู่มือตบกัมพูชาไปแบบสบายๆ2เกมรวด 21-12 และ 21-8 ผ่านเข้าสู่การแข่งขันรอบ 8 คู่สุดท้ายต่อไปค่ะ ส่วนอีกสนามใกล้เคียงกันเป็นการแข่งขันแบดมินตันประเภทคู่หญิงรอบแรกเช่นกันค่ะไทยส่งสาวิตรีอมิตรพ่ายลงคู่กับซับซิรีแต้รัตนชัยฝั่งที่สวมเสื้อสีฟ้าพบกับพึงเหงียนหวนนี่ที่จับคู่กับไทยที่ฮองกำจากเวียดนามซึ่งทั้งสองคนค่ะก็ไม่ทำให้แฟนๆกีฬาไทยผิดหวังอาศัยการตบหลอกทิศทางและตบจี้จุดบอดทำคะแนนต่อเนื่องชนะไป2เกมรวด 21-10 และ 21-12 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายได้สำเร็จ ส่วนความเคลื่อนไหวของทัพนักยิงธนูในช่วงเช้าค่ะเป็นการแข่งขันคันธนูโค้งกลับชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยวจิตติกันทองล้างศิรรุตวงเลิศสุวรรณนฤมลจันทร์สุขและยลดารอดเมืองค่ะนักกีฬาไทยค่ะทำผลงานไม่เข้าเป้าพลาดท่าตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดายทั้งนี้นายพงศิริเสวตเสรณีผู้จัดการทีมค่ะได้กล่าวถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในทีมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารน้ำดื่มรวมไปถึงสภาพอากาศที่แปรปรวนล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องให้นักกีฬาไทยมีสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์จนทำให้ผลงานออกมาไม่ดีแต่อย่างไรก็ดีค่ะในกีฬายิงธนูยังเหลือในประเภททีมชายให้ได้ลุ้นอีก1เหรียญค่ะ
ด้านที่พักก็ทุกอย่างฮะตั้งแต่ลงสนามบินมาก็ได้อำนวยความสะดวกดีนะครับ ทั้งรถบัสที่ไปรับจนถึงเข้าที่พักเรียบร้อยดีนะครับ ก็มองภาพรวมแล้วก็ แทบจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับเจ้าภาพที่อำนวยความสะดวกเรา ถ้าจะมีบ้างก็อาจจะ เรื่องของอาหารนะครับซึ่งเราอาจจะ ทานเขาซ้ำๆบ่อยๆเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็โชคดีที่มีครัวไทยมาเสริมนะครับก็ทำให้นักกีฬาไทยเนี่ยได้รับประทานอาหารไทยด้วยในมื้อกลางวันและบางมื้อก็ในมื้อเย็นนะครับก็ถือว่าอาหารนี่มีความสำคัญมันทำให้เกิดมีกำลังกายมีความสุขใจนะครับที่จะแข่งขันต่อไปนะครับ
ปิดท้ายการแข่งขันวันนี้ที่เรือกรรเชียงค่ะมีชิงกัน5เหรียญทองที่สนามจิบูเล่ริกัสตาคอร์ดเขตเวสจาวาที่กำลังชมเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศโดยประเภทกรรเชียงชายไลท์เวท2คนพายคู่เรือตรีรัตนพลเทพพิบาลจับคู่กับเลี่ยมกลางนอกช่วยกันจำแซงนักกีฬาเจ้าภาพอินโดนีเซียค่ะ ในช่วง 200 เมตรสุดท้ายหลังเป็นผู้ตามมาตลอดตั้งแต่ออกสตาร์ทเข้าป้ายเป็นอันดับที่ 1 ด้วยสถิติ 6 นาที 45.30 วินาทีคว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จส่วนเหรียญเงินเป็นของเจ้าภาพอินโดนีเซียและเหรียญทองแดงเป็นของฟิลิปปินส์ มาต่อกันที่การแข่งขันรุ่นกรรเชียงชาย1คนพายคู่ไทยส่งชัยชนะทักคำลงแข่งขันแต่ชัยชนะก็เร่งฝีพายไม่ไหวแพ้ให้กับเนสเตอร์คอร์โดวาฝีพายจอมเก๋าจากฟิลิปปินส์ไปแบบขาดลอยทำได้เพียงเหรียญเงินเท่านั้นส่วนเหรียญทองเป็นของมือพายจากฟิลิปปินส์และเหรียญทองแดงเป็นของเมียนมา ปิดท้ายที่การแข่งขันกรรเชียงหญิง4คนพายคู่ไทยส่งพุทธรักษานีกรีปริญญาพรเลิกดีอุไรลักษณ์รองศักดิ์และจ่าเอกหญิงบุษยามาศแผลงกระโทกซึ่งทีมเรือหญิงของไทยก็สู้ความแข็งแกร่งของทีมฝีพายเวียดนามที่มีดีกรีเหรียญเงินเอเชียนเกมครั้งที่ 16 ที่ประเทศจีนไม่ไหวทำผลงานได้ดีที่สุดแค่เพียงเหรียญเงินเท่านั้น และนี่คือความเคลื่อนไหวในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่กรุงจาการ์ตาที่นำมาฝากกันค่ะส่วนไฮไลท์ที่น่าสนใจของการแข่งขันในวันที่ 17 พฤศจิกายนอยู่ที่กีฬาฟุตซอลไทยจะลงสนามนัดแรกพบกับเมียนมาในเวลา 18 นาฬิกายังไงก็ฝากคุณผู้ชมค่ะช่วยติดตามข่าวสารและก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยกันทุกคนด้วยค่ะ อานนท์เปลากาลโกถ่ายภาพกฤษณาธิติปริวัติทีมข่าวทีสปอร์ตรายงานจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย